잊고 살았던 게 너무 많은데 나를 포함한 모든 것들 우리 다시 돌아갈까 돌아갈까 우리 돌아보지 말자. 너무 많이 돌아왔나 돌아왔나 우리 돌아오지 말자. 핸드폰 속에 너와 나.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับการคัดตุ๊กตาน้องบายนะคะ นี่ตัวนี้เลย ตัวนี้จะใช้เป็นรีเจ็คผิวสีผมดำนะคะ อันนี้คือคัดเสร็จแล้ว นี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันนะคะ จะละเอียดกว่าคลิปที่ผ่านมานะคะ คลิปที่ผ่านมาต้องขออภัยด้วยค่ะที่เกิดข้อผิดพลาดขอโทษในที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ของเราค่ะที่จะใช้ทั้งหมดเลย ก็จะมีกระดาษทรายนะคะ เบอร์ 2 เบอร์ 800 เบอร์ 1000 แล้วก็ 1,500 ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องเจียนะคะ เป็นเครื่องเจียเล็บนะคะ แต่ว่าเราจะเอามาเจียหน้าน้องบายกัน น้องก็จะราคาประมาณไม่เกิน100ค่ะ แล้วก็มีหัวเปลี่ยนมาด้วย ส่วนอันนี้จะเป็นเครื่องเจียอันใหญ่นะคะ หนูซื้อมาประมาณ1,000 กว่าบาทค่ะ แล้วก็มีหัวเปลี่ยนมาแต่ใช้แค่เครื่องเจียเล็บก็ได้ค่ะ แล้วก็มีครีมนะคะ มีไขควงค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นฟองน้ำวิเศษค่ะ หาซื้อได้ตาม Shopee หรือว่าร้าน 20 บาทเลย อันนี้ก็จะเป็นสเปรย์นะคะ เดี๋ยวหนูแปะร้านไว้ให้นะคะ กระปุกละ 350 บาทค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพู่กันค่ะ มีสีไม้ระบายน้ำนะคะ เราจะใช้เขียนคิ้ว เขียนขนตาล่างน้องนะคะ แล้วก็ตาสองชั้นน้องได้ค่ะ กลอสเอาไว้ทาปากน้องค่ะ แล้วก็สีชอล์กนะคะ ใช้แบบไหนก็ได้ค่ะ คัตเตอร์ปลายแหลมนะคะ
난 아마
เดี๋ยวแปะร้านไว้ให้นะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ใหม่ค่ะ แยกร่างน้องได้เลยค่ะ
난 변하지 않았어.
หนูจะใช้เครื่องเจียอันนี้ลบสีปากน้องออกก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาดินสอไม้เนี่ยมาร่างรูปปากน้องที่เราอยากได้กันค่ะ ใช้คัตเตอร์ปลายแหลมนะคะ กรีดตามรูปปากที่เราวาดไว้เลยค่ะ หนูก็จะเอาริมฝีปากล่างนะคะ ออกให้บางลงนะคะ แล้วก็กรีดร่องปากข้างล่างน้อง แล้วก็ร่องปากกลางค่ะ
우리 다시 돌아갈까 돌아갈까
ตอนใช้คัตเตอร์ระวังโดนมือนะคะ
너무 많이 돌아왔나 돌아왔나 우리 다시 돌아갈까 돌아갈까
เราก็จะได้ร่องปากล่างประมาณนี้นะคะ
너무 많이 돌아왔나 돌아왔나
ริมฝีปากล่างเสร็จแล้วเราก็มากรีดริมฝีปากกลางต่อค่ะ บริเวณริมฝีปากล่างหนูก็จะแกะตรงกลางปากน้องนะคะ ให้เป็นร่องลงไป ตรงนี้ก็เป็นช่วงปากกระจับของน้องนะคะ
Baby, 지금 우린 함께 할 수 있 을 까?
พอได้ที่แล้วเราก็สามารถเก็บรายละเอียดได้เลยค่ะว่า
Baby, 네
อยากได้ลึก
눈을 보 면 알 수 있을 까?
หนาบางขนาดไหนนะคะ ในส่วนของปากน้องค่ะ
너도 내 맘과 같았으면 좋겠어. 네 조금 느린 발걸음이 나는 좋 았 어.
ตัดจมูกน้องนะคะในส่วนที่แหลมออกมาค่ะ จมูกน้องนะคะก็จะได้เป็นกลมๆนะ
Barefoot, barefoot,
คะน่ารักค่ะ
Take off your shoes and step on the bench. Barefoot, barefoot, 우린 같은 온도에 있어. 푸른 네
ลองเทียบนะคะ ส่วนปากและก็จมูกของน้องนะคะ จากหน้ากากที่ยังไม่ได้คัดแล้วก็คัดแล้วค่ะ
바다 가고 싶을 때,
แกะปีกจมูกต่อเลยค่ะ
내 가 보 고 싶을 때,
เอาทรงที่เราต้องการนะคะ
또 네 가 많이 아플 때 이 노래를 들어줘. 절 대 추 운 날은 없을 거 야.
ใช้เครื่องเจียเครื่องเล็กนะคะเก็บรายละเอียดให้ smooth ขึ้นค่ะ เพราะ ส่วนที่เราเอา
'Cause I'll be with you oh.
คัตเตอร์กรีดไว้เนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆอยู่ค่ะ
오늘도 좋 은 꿈 만 꿨으면 좋 겠 어 baby.
แล้วก็ ใช้เครื่องเจียนะคะทำให้มัน smooth ขึ้นดูกลมขึ้นนะคะ เป็นธรรมชาติค่ะ
Barefoot, take off your shoes and step on the bench. Barefoot, barefoot, 우린 같은 온도에 있어.
เก็บรายละเอียดจนกว่าจะได้ที่เราต้องการค่ะ
푸 른 네 바닷속은 얼마나 깊을까?
เก็บรายละเอียดเสร็จแล้วหนูก็จะใช้เครื่องเจียเครื่องใหญ่นะคะ ในการเจาะจมูกน้องทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องใหญ่นะคะ เก็บรายละเอียดอีกรอบค่ะ เก็บรายละเอียดเสร็จก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เครื่องเจียเครื่องใหญ่เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นหัวกลมนะคะ มาทำร่องจมูกน้องค่ะ เก็บรายละเอียดอีกสักเล็กน้อยนะคะ งานจะได้ออกมาดีค่ะ เก็บรายละเอียดเสร็จแล้วไปลุยขัดหน้าน้องกันต่อค่ะ เราจะใช้กระดาษทรายเบอร์ 2 นะคะ เบอร์ 800 ค่ะ แล้วก็เบอร์ 1000 แล้วก็ 1,500 นะคะ ขัดหน้ารอบแรกนะคะ หนูก็จะใช้เบอร์ 2 ค่ะ เป็นการเก็บรายละเอียดอีก1ครั้งนะคะ ในช่วงบริเวณปากน้อง ร่องจมูก แล้วก็จมูกน้องค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ฟองน้ำวิเศษนะคะ เช็ดค่ะ เสร็จแล้วก็ขัดต่อด้วยเบอร์ 800 เบอร์ 1000 แล้วก็ 1,500 นะคะ เมคอัพน้องนะคะ ที่บริษัททำมาก็อาจจะลบออกยากนิดหน่อยค่ะ หนูก็จะใช้เบอร์ 2 นะคะ เป็นการลบเมคอัพน้องออกค่ะ แล้วก็ใช้กระดาษทรายเบอร์อื่นๆนะคะ ตามไปได้เลยค่ะ ขัดหน้าน้องด้วยกระดาษทรายนะคะ ก็ต้อง อดทนนิดนึงค่ะ เพราะว่าเมื่อยมือมากๆเลยกว่าหน้าน้องจะเนียนนะคะ สู้ๆค่ะ ขัดครบทุกเบอร์แล้วค่ะ นี่หน้าก็จะเนียนแบบนี้เลย ไปพ่นสเปรย์เพื่อที่จะเตรียมรอลงเมคอัพกันเลยค่ะ พ่นสเปรย์นะคะ ใช้สเปรย์ UV คัทค่ะ ให้ห่างจากหน้าน้องประมาณ 30 เซนนะคะ หลังจากนั้นก็เอาไปตากแดดนะคะ ประมาณ 20-30 นาทีค่ะ พอตากแดดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้สีไม้ระบายน้ำค่ะ เป็นการวาดคิ้วน้องนะคะ อยากได้ทรงไหนก็จัดเลยค่ะ ชั้นแรกจะใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนก่อนนะคะ ต่อด้วยวาดอายไลเนอร์ทรงที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วก็ขนตาล่างค่ะ แล้วก็ตาสองชั้นน้องนะคะ พอร่างเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้สีน้ำตาลเข้มค่ะ ลงเก็บรายละเอียดได้เลยค่ะ ถ้าสีผมน้องเข้มนะคะ หนูก็จะใช้สีดำนะคะในการลงเพิ่มไปค่ะ จะได้เข้ากับสีผมน้องนะคะ แต่ถ้าผมน้องเป็นสีอ่อนๆนะคะ ก็ไม่ต้องลงสีดำเพิ่มก็ได้ค่ะ ใช้สีซอฟต์พาสเทลนะคะ ลงปากน้องค่ะ แล้วก็เมคอัพรอบๆหน้าน้องเลยค่ะ สีน้ำนะคะที่เป็นสีน้ำตาลค่ะ ลงที่มุมปากน้องนะคะ ตามในคลิปเลยค่ะ อันนี้เป็นผิวชั้นแรกของน้องนะคะ เดี๋ยวเราพักหน้าน้องไว้ก่อน แล้วก็ไปทำหน้ากากหลังกันค่ะ ต่อด้วยเปลือกตาเลยค่ะ เมื่อหน้าน้องนะคะ ลงผิวชั้นแรกเสร็จแล้ว แล้วก็หน้ากากหลังนะคะ เราก็จะใช้สเปรย์ UV คัทนะคะพ่นสเปรย์ตามเดิมเลยค่ะ แล้วก็เอาไปตากแดดทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะลงสีซ้ำเป็นรอบที่ 2 ค่ะ สีก็จะเข้มชัดขึ้นค่ะ พอลงรอบ 2 เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้สีตามที่เราต้องการเลยค่ะ หนูก็จะใช้กลอสนะคะ ในการลงปากน้องค่ะ ปากน้องจะได้ฉ่ำวาว ตามในคลิปเลยค่ะ ที่เปลือกตาน้องนะคะ หนูก็จะใช้กลอสทาที่ตาน้องค่ะ แล้วก็โรยกากเพชรลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วขนตานะคะ หนูก็จะใช้เป็นขนตาคนค่ะ เลือกที่มันฟูๆนะคะ ตามที่เราต้องการเลย แล้วก็มาวัดขนาดแล้วก็แปะลงไปที่ตาน้องได้เลยค่ะ อันนี้เป็นพูลิ่งนะคะ หนูก็จะใช้ริบบิ้นเส้นเล็กค่ะ แล้วก็ร้อยลูกปัดลงไป ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประกอบกับเข้าร่างน้องได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ดูกันนะคะ ใครสงสัยอะไรตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามใต้ล่างคลิปได้เลยค่ะ ส่วนใครนะคะอยากส่งคัดรีเพ้นท์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bye Barbie FR หรือตุ๊กตาอื่นนะคะ แก้หน้าเหลือง แก้ body เหลืองนะคะ สามารถส่งมาได้ที่ Facebook หนูได้เลยค่ะ ทักแชทมาได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากทราบเรทราคาก่อนก็สามารถดูที่โพสต์ปักหมุดได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นไว้ให้นะคะ ถ้าหนูทำผิดพลาดหรือว่าทำผิดตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ